ว้าวทุกคนมีคาเฟ่เป็นของตัวเองด้วยเจ๋งอะมารีบเต็มร้านเพื่อต้อนรับลูกค้ากันดีกว่า ฉันจะเปิดร้านโดนัทของตัวเองก่อนอื่นแขวนโดนัทอันใหญ่ที่มีชั้นวางที่ผนัง และจากนั้นฉันจะวางขวดโหลที่มีสารพัดของอร่อยไว้ที่ชั้น และฉันตกแต่งโดนัทแสนอร่อยด้วย โอ้ดูสิสวยจังเลย จากนั้นก็มา จัดที่โชว์สำหรับโดนัทสำเร็จรูปกันเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกอันที่ตัวเองชอบได้ แถมฉันยังมีโดนัทเสียบไม้ด้วยนะ จะได้ไม่มีใครทำมือสกปรกไง และที่เสียบสำหรับโดนัทแบบว่าเคลือบน้ำตาลแบบคลาสสิกนะ และต้องมีน้ำพุช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไว้ใกล้ๆด้วย เพื่อให้เราได้จุ่มโดนัทลงไปไง และมันก็สวยด้วย ฉันคิดว่าฉันเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วล่ะ แล้วใครต่อ งั้นก็เป็นตาฉัน ฉันมีร้านไอศครีมละ ฉันจะติดสติ๊กเกอร์ไอศครีมหลายๆอันไว้ที่ผนังแบบนี้ ใช่แล้วฉันคิดว่าน่าจะพอ ต่อไปก็มาติดตั้งเครื่องกดท็อปปิ้งต่างๆกัน มันทั้งอร่อยแล้วก็สดใสลูกค้าต้องชอบแน่นอน โอ้ ตอนนี้มาจัดวางไอศครีมทุกรสชาติกันดีกว่า ฉันมีทุกรสที่เป็นที่นิยมเลยนะ เหลือแค่ต้องเอาโคนแสนอร่อยมาตั้ง ฉันตกแต่งมันด้วยขนมที่ใครๆก็ชอบ ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว สาวๆเป็นยังไงบ้าง เอ้ย ให้ตายเธอมันหล่นหมดเลย เฮ้ย ต้องรีบเตรียมทุกอย่างแล้วเพื่อต้อนรับลูกค้า ก็ได้เจสเธอทำได้ เดี๋ยวลูกค้าจะมาเร็วๆนี้แล้ว ตรงนี้ฉันจะวางกล่องสำใส่อาหารไว้ ส่วนตรงนี้ฉันติดโปสเตอร์ แล้วก็เมนูที่คนสามารถสั่งได้ ส่วนที่เคาน์เตอร์ก็มีขนมปังและก็ซอส และเตาย่าง เพื่อเราสามารถเสิร์ฟร้อนๆได้ ตอนนี้แค่เหลือจุดไฟ อ๊บ เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ต้องอย่างนี้สิ ร้านอาหารของพวกเธอดูเจ๋งมาก ต้องมีลูกค้ามาลองอาหารของพวกเธอเยอะมากแน่ๆ แต่ก่อนอื่นไม่ใช่แค่จัดร้านเท่านั้น เขาต้องติดป้ายบอกทางด้วย ลูกค้าจะได้มาที่ร้านถูก และที่นั่งกินที่สนามหญ้าแบบนี้ ได้กินได้สะดวกนะ โอ้ว้าว มันออกมาเจ๋งมาก ฉันเห็นลูกค้ารายแรกของพวกเธอแล้ว โอ้โห นั่นมันตำรวจกับโจรนี่ ร้านโดนัทเหรอ ฉันชอบกินมันมากๆนะ แม่ค้าก็น่ารักจังเลย อืม ฉันขอเอาโดนัทอันนี้แหละจ้ะ คุณตำรวจฮะ รู้ไหมผมหิวมากๆเลย ขอโดนัทสักชิ้นได้ไหมครับ ได้โปรด โดนัทงั้นเหรอ เฮ้ย ก็ได้ ฉันคิดว่าในคุกนายคงไม่ได้กินโดนัทแบบนี้แน่นอน เพราะงั้นฉันจะเลี้ยงนายเองสักอันนะ ได้เลยค่ะเลือกได้ดี งั้นจะทำโดนัทสดใหม่และแสนอร่อยด้วย อันแรกจะราดด้วยช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ และอันที่สองจะราดด้วยช็อกโกแลตนม และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle หลากสี กินให้อร่อยนะคะ โอ้มันดูวิเศษมาก งั้นก็ไปกินกันในหัวขโมย ก่อนเราจะไปโรงพักกันนะ กินให้อร่อยเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย เห็นด้วย โอ้แผ่นดินไหวงั้นเหรอ โอ้โห เป็นหนูน้อยที่ตัวใหญ่จังอะสวัสดีฮะ ผมอยากกินไอติม เอาอันนี้ เออ ได้เลย รอสักครู่ สั่งไอศครีมสตรอเบอรี่หนึ่งอัน แต่รู้อะไรมะฉันจะให้เจ้าหนูทุกรสชาติไปเลย ผมอยากกินไอติม แน่นอนเอาไปเลย อืม อร่อยจัง โอ้โห ยังมีอะไรอีกด้วย ที่นี่คือร้านขายโดนัท เจ๋งอะอยากกินโดนัทชิ้นใหญ่ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสามารถให้สิ่งที่นายต้องการได้นะ โอ้ย งั้นผมจะหยิบมันเอง ผมอยากกินมันมากๆ สวยจังเลย ต้องหยิบเอามาให้ได้ เอามา เอามา เอาไม่นะเขาจะทำลายคาเฟ่ของฉันแล้ว ต้องรีบปรับเปลี่ยนไอศครีมโคนของเขา บางทีอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็ได้นะ นี่ดูนี่สิจะทำให้หนูนะ โอ้โหดูเจ๋งอะผมจะลองสิ่งนี้ แล้วก็อร่อยมากด้วยสุดยอดไปเลย โดนัทกับไอศครีมอาจจะดีไปกว่านี้ ขอบคุณฮะ โอ้ฉันมาที่ไหนเนี่ย เธอมาที่ร้านแมคโดนัลด์ไงอยากกินอะไรไหม แน่นอนฉันหิวมากๆ เยี่ยมเลย ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันทำอาหารจานโปรดและยังเป็นเอกลักษณ์ของฉันให้กับเธอนะ มันไม่มีในเมนูด้วยซ้ำ เธอเป็นแขกสุดพิเศษเท่านั้น ฉันต้องการนักเก็ตแล้วก็ชีสเยอะๆ ต้องอย่างนี้ และจากนั้นก็ม้วนเข้าด้วยกัน พร้อมแล้ว และต่อไปเหลือแค่ใส่ลงไปในแพ็กเกจ แล้วก็เพิ่มเฟรนช์ฟรายด้วย และเธอต้องชอบของเล่นชิ้นนี้อย่างแน่นอน ว้าว มันดูเหมือนฉันมากๆเลย แน่นอน ใส่ลงไปในชุด Happy Meal ดีกว่า ใส่เข้าไปสิ เออช่วยทำออเดอร์ของฉันได้ดีกว่านี้ได้ไหม ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างปกติดี และจากนั้นก็เทเป๊ปซี่ใส่แก้วให้เธอด้วย ฉันคิดว่าเธอต้องชอบมันมากแน่ๆ ใช่แล้วเหลือแค่ใส่หลอดเท่านี้ก็เสร็จแล้วกินให้อร่อยนะโอ้เจ๋งจังเลย อยากลองเร็วๆแล้วขอบคุณ เฮ้ย แล้วเงินล่ะ เฮ้ย ลูกค้าพวกนี้นี่ สวัสดี สวัสดี มีคนบอกฉันว่านายมีไอศครีมที่อร่อยที่สุดในเมืองเนี่ยขอลองได้ไหม อืม ตัวเลือกเยอะมาก ฉันต้องการช็อกโกแลตแน่นอน ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมทำไอศครีมช็อกโกแลตในโคนช็อกโกแลตให้คุณเอง คุณต้องมีความสุขแน่นอน ใช่แล้วดูสิมันสวยแค่ไหน กินให้อร่อยนะฮะ มันดูดีมากแต่ช่วยทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม มากกว่านี้เหรอฮะ ไม่มีปัญหา งั้นตักใส่อีกลูกก็ได้ มากกว่านี้สิ งั้นก็ตักอีกลูก โอ้ใช่แล้วนี่แหละฉันต้องการ ตอนนี้ฉันจะลองรสชาติของมัน รู้ไหมฉันชอบช็อกโกแลตที่สุดเลย แต่ว่าฉันต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตสูตรเด็ดของฉันลงไปด้วย ตอนนี้มันคือระเบิดช็อกโกแลตชัดๆ ตอนนี้ก็ลองได้ ใช่แล้ววิเศษไปเลย โอ้โหเวนส์เดย์มาที่ร้านของฉัน ขอชุด combo กับเบอร์เกอร์ Grimace Shake ได้แน่นอน ตอนนี้เรามาทำเบอร์เกอร์ให้เวนส์เดย์กัน มันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เธอเคยกินมาเลย ต่อไปก็มาทำ Grimace Shake กัน และจากนั้นเราต้องการบลูเบอร์รี่นะ แล้วก็นมเยอะๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องเทใส่แก้ว แล้วก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยนะ ขอบคุณ มาลองเบอร์เกอร์ก่อน รสชาติก็ปกติดี และ Grimace Shake ล่ะ โอ้ มันจะเริ่มขึ้นแล้ว Grimace Shake เป็นเครื่องดื่มที่ระเบิดได้ ฉันลืมเตือนเธอไปเลย โอ้โห มีลูกค้าเยอะมาก ร้านของพวกเธอเป็นที่นิยมสุดๆยินดีด้วยนะ เจ๋งไปเลย อามถามจริง ขวดเล็กขนาดนี้เหรอ ฉันได้เจลลี่ขวดกลอง ว้าว ฉันได้ honey jelly โลทาบ้าบ้าบ้าขวดใหญ่มหึมา สุดยอดไปเลย ฮะ เจนได้ขวดที่เล็กที่สุด ไม่ อย่าแตะต้องของฉันนะ มันเป็นของฉันคนเดียวที่จะกินเดี๋ยวนี้ ว้าว อร่อยจังเลย แถมเป็นหมากฝรั่งอีกด้วย ไม่ตานายแล้ว ได้เลย บีบออกมา ว้าว สวยแล้วก็อร่อยมากๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันมีความสุขจังเลยจนอยากกินให้หมดขวด ฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อน ฉันบีบออกมาทุกหยดแล้ว บอกลาขวดได้ เออขวดติดอยู่ที่มือ โอ้ยไม่นายทำอะไรลงไปอะ
Oh my
ขวดเหนียวเหนียวติดอยู่ที่ผมฉัน โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ผมฉัน โอ้ เออ ฉันเอากลับไปให้ได้นะ ไม่ต้องห่วง เฮ้ย ผมฉันกลับมาแล้ว ไม่ เป็นเพราะนาย ห้ามทำอีกนะ เพื่อเธอตลอดจังเลย ฉันจะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ฮะ เจ๋งไปเลย
Let's go!
เอาล่ะบริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลย เปิดขวด แล้วก็บีบออกมา โอ้ย มันไม่ได้ผลนะ บีบออกมาไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ฮะ ฉันขอโทษนะ
Hmm.
เธอตดเหม็นเนอะน่าอายเนาะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการเฮลิคอปเตอร์ ด่วนเลย โยนเชือกลงมา เอาล่ะผูกขวดไว้ แล้วก็ยกขึ้นเลย ว้าว ขวดของฉันอยู่บนฟ้าด้วยเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เทใส่ปากฉันแล้ว ยูฮู เจลลี่แสนอร่อยของฉัน หวานแล้วก็อร่อยมากๆ เหมือนที่ฉันคิดเอาไว้เลย
Oh my.
ฉันชอบมาก เออ เธอเสียสติไปแล้วอะ อะไรกัน Pringles เล็กขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง
What?
แล้วพวกเธอล่ะ ของฉันโชคดีมาก เดี๋ยวก่อนนะบริตนี่ชนะทุกคนอีกแล้วอะ ฉันมีความสุขจังเลย ฉันได้ Pringles อันใหญ่มากๆ เจ๋งอะไม่ต้องอิจฉานะ เจน ตอนเธอเริ่มก่อน ก็ใช่ ฉันได้ห่อเล็กที่สุดอีกครั้ง แต่ข้างในยังเป็น Pringles รสช็อกโกแลตอยู่นะ แค่เดียวยังหล่อไม่พอหรอก แย่จัง งั้นก็มาลองกันสิ่งที่เรามี อย่างน้อยมันก็อร่อยอยู่ดีแหละ ถึงจะเล็กก็ตาม ไม้ตานายแล้ว จริงป่ะ มาลองกัน ฮึมช็อกโกแลตชิพสุดยอดไปเลย เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองสิ่งนี้ และมันวิเศษมากๆ โอ้ดูน่ากินจังเลย อยากลองบ้างจัง
Awesome! What?
โอ้สาวๆ มือฉันติดนะ ฉันมีปัญหาแล้ว โอ้ทำยังไงดีออกมาไม่ได้ โอ้ไม่นะ น่ากลัว งั้นก็เดี๋ยวฉันช่วยดึงแล้วกัน ฉันช่วยเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของกิน มากินดีกว่า โอ้ยหัวฉัน
Uh-oh.
โอ้ยังไม่เหลืออยู่ โอ้ เฮ้ย ไม่เหลืออะไรแล้วอะ เธอกินหมดเลยทำได้ยังไงบริตนี่ตาเธอเย้ มาดูกัน อ๋อฉันหยิบไม่ถึงอะ ฉันรู้แล้ว พลิกกระป๋องก็ได้ ว้าว ดูกองช็อกโกแลตชิพสิวิเศษไปเลย มันใหญ่มาก แผ่นก็ใหญ่มากด้วย ฉันช็อกไปเลยอะ มันใหญ่เท่าหัวฉันเลย และก็อร่อยมากด้วย อืม เยี่ยม ไปกันต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว
Wait a second.
ฉันต้องการแก้วใหญ่ๆ เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าฉันทำอะไรได้ สมบูรณ์แบบ ฉันเกิดอัจฉริยะ หักเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วโยนใส่แก้วใบใหญ่ เติมจนเต็มแก้วด้วยทุกแผ่นที่อยู่บนโต๊ะ
Oh, yes?
ว้าว
What was that?
และจากนั้นก็ส่วนที่สนุกที่สุดเราจะละลายมัน มันต้องสนุกมากแน่ เราไปก่อนนะ ดูนี่สิช็อกโกแลตเหลวแก้วใหญ่เจ๋งไปเลย ทีนี้ฉันจะลองมัน ว้าว แว่นตาเท่มาก และมันคือหลอดด้วยได้เวลาดื่มแล้ว ดูนี่สิหลอดฉันเท่มาก ฉันชอบจังเลย มันดูน่ากินนะบริตนี่ขอลองบ้างดิ ไม่ล่ะฉันไม่แบ่ง ช็อกโกแลตแก้วใหญ่เป็นของฉันคนเดียว อย่างนั้นเหรอบริตนี่ขี้งกมากเลยแต่ฉันกับเจนมีหลอดปั๊มด้วยเราสามารถดื่มได้เหมือนกันในตอนที่เธอไม่เห็น
Awesome!
ไหม ไอเดียเจ๋งมาก ฉันชอบช็อกโกแลตที่สุด อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เป็นไปไม่ได้ฉันดื่มหมดแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ พวกขี้ขโมย โอ้เราถูกจับได้แล้วตลกจัง ก้อนมอลทิเซอร์เล็กๆจิ้มลิ้ม น่ารักจังต้องอร่อยมากแน่ โอ้ว้าว เย้ฉันได้มอลทิเซอร์ก้อนใหญ่ ฉันมีความสุขจัง ว้าว
Oh my God.
ไม่นายเข้าใจผิดแล้วดูนี่สิ ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉัน แต่เราจะเริ่มที่บริตนี่ ก็จริงที่มันเล็กมาก ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ว้าว ในนี้มีเยลลี่หมีอยู่ด้วยอะ น่ารักจัง เจ๋งมากเลย แล้วก็อร่อยกันบรรยาย ทีนี้ก็ปิดฝากลับคืน แล้วมาลองก้อนช็อกโกแลตกัน โอ้ อร่อยจังฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อน ไหม ตานายแล้ว โอ้เย่ มาลองกันเถอะ โอ้ว้าวในนี้มีสกิทเทิลส์มากมาย ฉันชอบสกิทเทิลส์สุด
Oh my.
ๆงั้นฉันจะกินสกิทเทิลส์ก่อน โดยหลอดพิเศษอันนี้ มันต้องกินได้เร็วแน่ อร่อย ทีนี้เรากลับมาที่ก้อนมอลทิเซอร์ส ฮะ ต้องแบบนี้สิฉันทุบมันแล้ว
No.
ห้ามแตะต้องนะ ฉันจะกินเองทั้งหมด ว้าว อืม อิ่มจัง ฉันชอบมัลติเซอร์ส ตาเธอแล้ว เย้ ก่อนอื่น ฉันต้องใช้ค้อน ว้าว พวกเธอดูนี่สิ โอ้ยมันหนักมาก เฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะ แต่ห้ามกิน เฮ้อ เรากินมันไหม มาร์ชเมลโล่ในนี้มีมาร์ชเมลโล่เป็นภูเขา วิเศษไปเลยอร่อยกันบรรยาย ฉันชอบมาก มันนุ่มนิ่ม เฮ้ย พวกเธอ ทำอะไรอะ อร่อยจัง ว้าว มัลติเซอร์ยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อย ฉันก็ชอบเหมือนกัน เจ๋ง พวกเธอกินมัลติเซอร์ของฉันทำไมเนี่ย อ๋อ เธอเห็นแล้วแล้ว พวกเธอเป็นเพื่อนฉันแท้ๆฉันขอมาให้กิน เออช่างเธอ ฉันไม่เหลือตั้งเยอะ อยากกินมาร์ชเมลโล่ได้ไหม อร่อยจัง ขอบคุณ ว้าว เค้กป๊อปน้อยๆ เจ๋งน่ารักอ่ะ แล้วพวกเธอได้อะไร ว้าว ใช่แล้ว ฉันได้เค้กป๊อปขนาดกลาง แถมยังสวยมากด้วย อะไรอ่ะเจน ใช่แล้ว ฉันได้เค้กป๊อปก้อนมหึมา งั้นบริตนี่ได้เริ่มก่อนนะ จริงปะ เย้ มาลองกัน มันดูน่ากินมาก และมันก็อร่อยจริงๆ แต่ว่าหมดแล้ว ใครต่อไป อ่าโอ้ ไม่ไม่ตาฉันต่างหากเจน กัดลงไป ฮะ อร่อยจังเลย ข้างในก็สวยมากเป็นสีรุ้ง ฉันก็อยากลองเหมือนกัน ตาฉันแล้ว เย้ มาลองเค้กป๊อปชิ้นใหญ่ของฉันกันดีกว่า แต่มันหนักมากอะฉันยกไม่ได้ เฮ้ย
Man.
ทำยังไงดี ใช่แล้ว ฉันหั่นมันได้ เป็นไง แต่ว่าการเล่นไม่ง่ายเลย แต่ก็ใช้ได้นะ ว้าว ฉันทำได้จริงๆ มันสวยมาก แล้วก็อร่อยด้วย โอ้อร่อยจัง
Yummy.
เออขอลองบ้างสิ เค้กป๊อปของฉันเหรอ เออก็ได้กินสิ ขอบคุณนะเจน เธอน่ารักที่สุดเลย อืม อร่อยกันบรรยาย กินให้อร่อยนะเพื่อนๆ